สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญร่วมประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวย อักษรขอทอ ขับรถทั่วไทย ปลอดภัยทุกเส้นทาง
ขับรถทั่วไทยปลอดภัยทุกเส้นทาง เชิญชวนทุกท่านร่วมประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยเลขมงคล 30 ถึง 31 สิงหาคมนี้ที่โรงแรมดีเอ็มเพรสเชียงใหม่
ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติเอ็มเพรส โรงแรมดิเอ็มเพรสเชียงใหม่ รายได้นำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัย ในการใช้รถใช้ถนน ห้ามพลาด ใช้ป้ายประมูล เพิ่มพูนความรุ่งเรือง สอบถาม 053 278 265 และ 081 721 7999
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 แห่งนี้นะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 30 สิงหาคม 2557 ซึ่งก็เป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับทางทีมข่าวของ LC cable TV เราก็จะมีข่าวท้องถิ่นในรอบพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มาให้ท่านผู้ชมนั้นได้ติดตามกันเช่นเคยครับเมื่อเช้าวันนี้นะครับขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้จัดกิจกรรมการประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยในหมวดขอไข่ทอทหารนะครับซึ่งวันนี้ก็เริ่มการประมูลเป็นวันแรกครับ ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติ The Empress นะครับนายอัศไทยรัตนดิลกณภูเก็ตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกและนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ร่วมกันเป็นประธานในการเปิดงานประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยครั้งที่ 14 นะครับในหมวดขอไข่ทอทหารซึ่งก็มีความหมายว่าขุมเงินขุมทองหรือขับรถทั่วไทยปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับภายในงานก็มีแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมการประมูลเป็นจำนวนมากครับโดยทางสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ออกแบบแผ่นป้ายทะเบียนรถเลขสวยที่มีลักษณะบ่งบอกถึงความเป็นจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โดยใช้แนวคิดตามคำขวัญของจังหวัดและอักษรขอทอนะครับก็มีความหมายว่าขับรถทั่วไทยปลอดภัยทุกเส้นทางซึ่งก็เป็นสิริมงคลสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของหมายเลขทะเบียนทั้ง 301 หมายเลขนะครับและการประมูลป้ายในวันนี้หมายเลขทะเบียนขอไข่ทอทหาร 1111 นะครับก็ได้ราคาสูงสุดถึง 610,000 บาทซึ่งเงินที่ได้รับจากการประมูลในครั้งนี้นะครับทางสำนักงานขนส่งก็จะนำไปสมทบกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเพื่อนำไปใช้ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนทั่วประเทศครับ
นอกจากท่านได้หมายเลขทะเบียนรถ ตามที่ท่านต้องการแล้ว เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ เป็นการร่วมทำบุญทำกุศล จะไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพราะเงินจะเข้าสู่กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กองทุนนี้เพื่อจะทำการรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุทางถนน นอกจากนี้แล้วเงินรายได้ส่วนหนึ่งก็นำไปซื้อ อุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ ดังนั้นจึงเท่ากับว่าท่านประมูลหมายเลขทะเบียนรถท่านได้หมายเลขสวยตามที่ท่านต้องการเป็นการทำและยังเป็นการทำบุญทำกุศลอีกทางหนึ่งด้วยครับ
ที่ข่วงประตูท่าแพนะครับเช้าวันนี้ก็ได้มีการจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์บทบาทหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ เมื่อเช้าวันนี้นะครับที่ข่วงประตูท่าแพก็ได้มีการจัดโครงการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อสนับสนุนนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติในการปรองดองสมานฉันท์และคืนความสุขให้กับประชาชนและเพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงเน้นย้ำให้ประชาชนนั้นตระหนักถึงความสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็จัดขึ้น 2 วันด้วยกันคือวันที่ 30 และวันที่ 31 สิงหาคมนี้ซึ่งกิจกรรมก็ประกอบไปด้วยการให้ความรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านผ่านระบบทัชสกรีนนะครับและบอร์ดนิทรรศการเพื่อสื่อสารให้ประชาชนรับทราบข้อมูลในระบบที่ทันสมัยและก็ยังมีการจัดมาสคอตผู้ใหญ่บ้านจริงใจสามัคคีและกำนันใจดีปลองดองนะครับเพื่อสร้างความบันเทิงและความสุขให้กับผู้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ เมื่อเช้าวันนี้นะครับผู้เสียหายจากโครงการหมู่บ้านชลดาล้านนาลัยนะครับก็รวมตัวกันกว่า 20 คนเรียกร้องความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนครับ เมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับที่บ้านสันขยอมตำบลสันทรายหลวงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มีกลุ่มชาวบ้านประมาณ 20 คนนะครับรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องผ่านสื่อมวลชนในกรณีโครงการหมู่บ้านชลดาล้านนาลัยนะครับซึ่งก็มีนายธนกรธุรกิจรุ่งเรืองนางสาวเบญจวรรณลิบแจ่มและนางชลดาทองจูนกลางนะครับก็เป็นคณะกรรมการของบริษัทโดยทางผู้เสียหายรายหนึ่งนะครับก็ได้บอกว่าตอนแรกนั้นตนก็ได้ไปซื้อบ้านผ่านทางโครงการไว้นะครับและทางโครงการก็บอกว่าจะมีการโอนบ้านภายใน 30 วันแต่ว่าเมื่อถึงเวลานะครับโครงการก็ไม่โอนบ้านมาให้และก็มีการบ่ายเบี่ยงอยู่เรื่อยๆนะครับจนต่อมาก็มีคนเข้ามาแอบอ้างว่าตนนั้นเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้และก็มีเอกสารหลักฐานมาแสดงนะครับจากนั้นทางผู้เสียหายก็ได้โทรไปคุยกับทางเจ้าของโครงการและทางเจ้าของโครงการก็บอกว่าบุคคลที่มาแอบอ้างนั้นไม่มีสิทธิ์อะไรในบ้านหลังนี้เพราะว่าตนนั้นได้ซื้อเป็นเงินสดนะครับซึ่งทางผู้เสียหายก็ตามเรื่องมาตลอดนะครับจนปัจจุบันนี้ระยะเวลาก็ผ่านมากว่า 2 ปีแล้วแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดจึงได้รวมตัวการเรียกร้องผ่านสื่อมวลชนเพื่อให้เป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยกับทางเจ้าของโครงการต่อไปครับ
นี่เป็นชื่อผ่อนกับธนาคารไป ธนากรก็เอาเงินเราเชิดไปแล้ว1.3 ล้าน แล้วก็ไม่ได้คิดว่าเอ้ยจะโอนให้จะอะไรให้ โทรศัพท์ก็เปลี่ยนเบอร์ไม่รับสายไม่อะไรทั้งนั้น ไม่ติดต่อไม่โทรกลับมาไม่อะไรไม่เคยติดตามเราเลย
ข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 แห่งนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นภายในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้ทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV ช่อง 9 แห่งนี้นะครับได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวัน หากพลาดชมสามารถไปติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook/LC เชียงใหม่และทาง www.lccabletv.com วันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม ผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ